สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพนะคะ ที่ครูเคยให้ท่องไปเมื่อคาบก่อน คาบก่อนๆที่บอกให้ท่องเสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเหือ นะคะ ที่นักเรียนจะต้องท่องเนี่ย เพราะว่าโคลงบทนี้นะคะมีลักษณะที่ตรงกับกฎหรือที่เราเรียกว่าฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพแบบเป๊ะๆเลย ตรงไหนเป็นไม้เอก ตรงไหนเป็นไม้โท ถูกต้องเป๊ะๆเลย ถ้าเราจำได้เนี่ย เราจะจำได้ด้วยว่าตรงไหนมันเชื่อมโยงกับตรงไหน ตรงไหนมันใส่ไม้เอก ตรงไหนมันใส่ไม้โทนะคะ เพราะว่าในข้อสอบก็ถามประมาณนี้เลย อ่ะ ดูตามนี้นะคะ ถอดออกมาเป็นคำๆใช่ไหมนะคะ ตัวสีฟ้าก็คือเป็นคำเอกมีทั้งหมดเจ็ดคำนะคะ ตัวสีดำก็คือคำโทมีทั้งหมดสี่คำ โคลงสี่สุภาพเอกเจ็ดโทสี่นะคะ ต้องจำให้ได้คำไหนอยู่ตำแหน่งตำแหน่งไหน ซึ่งก็คือตามนี้เลยนะคะ เสียงลือเสียงเล่าไม้เอก อ้างไม้โทแบบนี้นะคะอ่ะคำที่เป็นคำปกติไม่ได้บังคับอะไรเลยนะคะ เราเรียกว่าคำสุภาพ อืม คำสุภาพนะคะ ส่วนคำเอกคือคำที่ใส่วรรณยุกต์เอก คำโทคือคำที่ใส่วรรณยุกต์โทนะคะ คำสร้อยในวงในวงเล็บ ไม่ได้มีบังคับอะไรเป็นพิเศษนะคะ มาเพื่อเติมความหมายให้สมบูรณ์ ตามผังนี้อืมนะคะ คำก็จะเชื่อมโยงกันอยู่แค่สองตำแหน่ง คำเอกนะคะ หมายถึงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่ เช่นคำว่า แม่ พี่ นี่ มั่น ข่าว แน่ แต่ นะ ใส่ไม้เอกนะคะ ถ้าเราหาคำที่ใส่ไม้เอกไม่ได้ค่ะ กวีก็จะหาคำที่เรียกว่าคำเอกโทษนะคะ คือเปลี่ยนพยัญชนะให้มันสามารถเขียนด้วยไม้เอกให้ได้ เช่นคำว่าผู้คนค่ะ ที่จริงต้องเป็นผอผึ้งไม้โทเนาะ แต่ถ้าตำแหน่งนั้นเราต้องการใส่ไม้เอก เราก็จะเปลี่ยนให้ผอผึ้งมาเป็นพอพาน มันก็จะเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้เอกนะคะ แบบนี้เรียกว่าคำเอกโทษ ข้าวขอไข่ ก็เปลี่ยนเป็นคอควายเพื่อที่จะใส่ไม้เอกนะคะ คำเอกโทษ ทั้งนี้คำเอกโทษสามารถใช้คำตายแทนได้นะคะ ส่วนคำโทก็แน่นอนหมายถึงคำที่ใส่ไม้โท น้อง ร้อน น้ำ ข้าว ล่า เป็นต้นนะคะ ถ้าหาคำที่เป็นไม้โทไม่ได้ล่ะ ก็จะใช้คำโทโทษได้นะคะ คำโทโทษก็คือเปลี่ยนพยัญชนะให้สามารถเขียนด้วยไม้โทได้ เช่นคำว่าคว่ำ เดิมทีคว่ำเป็นคอควายเนาะ คว่ำ พอเปลี่ยนเป็นขอไข่ปุ๊บ จากไม้เอกก็จะเขียนได้ด้วยไม้โทนะคะคำสร้อยคือคำที่เขียนเพิ่มเติมท้ายวรรค ไม่กำหนดความหมายนะคะ เพิ่มมาเพื่อความไพเราะเฉยๆ เพื่อความสมบูรณ์เฉยๆ ไม่จำกัดค่ะว่าจะใส่วรรณยุกต์อะไร นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ใครจักผูกโลกแม้รัดรึง ลองเอามาเทียบกับเสียงลือเสียงเล่าอ้างซิ เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ คำที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับคำว่าโลกคือคำว่าเล่าใช่ไหม เล่าใช้ไม้เอก แปลว่าจริงๆแล้วคำว่าโลกมันต้องใส่ไม้เอกค่ะ แต่ตามที่ครูบอกไปนะคะ ถ้าหาคำเอกไม่ ถ้าหาคำเอกไม่ได้ เราใช้คำเอกโทษหรือคำตายแทนก็ได้นะคะ ทีนี้พอมาดูบรรทัดที่สองค่ะ เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า คำว่าทั่วล่าตรงกับคำว่าไปมั่น คำว่ามั่นต้องใช้ไม้โทนะคะ เพราะว่าเสียงเดียวกับคำว่า เอ้ย ตำแหน่งเดียวกับคำว่าล่า แต่ตรงนี้ค่ะ กวีคิดคำที่เป็นคำเอกขึ้นมาได้คือมั่น มอม้า ไม้อากาศ ไม้เอก นอหนู ตำแหน่งนี้กำหนดให้ใช้ไม้โท กวีก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนมาเป็นคำโทโทษแทนค่ะ ใส่หอหีบเข้าไป เนาะ มันก็จะสามารถเขียนด้วยไม้โทได้แล้วนะคะ มาดูตัวอย่างข้อสอบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เว้นช่องว่างไว้สองช่อง ช่องกอไก่ ช่องขอไข่ เติมคำว่าอะไรดีนะ นะคะ แน่นอนเราต้องดูทั้งวรรณยุกต์ มันเป็นคำเอกคำโทไหม แล้วก็มันสัมผัสกับคำไหนด้วยนะคะ เช่น โคลงนี้ค่ะ ใดๆในโลกล้วน จุดๆๆ อันนี้คือกอไก่นะคะ เติมคำว่าอะไรดี คนบ่ดูหนังสือยังสอบได้ คนดูแทบหัวพัง สอบตกก็มี เพราะฉะนั้น จุดๆๆ อย่าได้ดูมันนะคะ เราก็จะมาดูว่าต้องทำยังไง อ่า นะคะ เราก็เอาโคลงแม่บท เสียงลือเสียงเล่าอ้างเนี่ย มาวางเทียบกันเลย เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ยไม่ใส่ เพราะมันเป็นคำสร้อยเนาะ เราไม่ต้องสนใจมัน เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า นะคะ เราก็จะเห็นว่าจากโคลงแม่บทนะคะ คำที่เราต้องการมันตรงกับคำว่าอันใด ทีนี้อันใดค่ะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ สอง ดูสัมผัสสิ คำว่าใดสัมผัสกับคำว่าใคร อืม เพราะฉะนั้นส่วนที่เราต้องการนะคะ ก็คือสีม่วงใช่ไหม สีม่วงก็ต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องสัมผัสกับคำว่ายัง คำว่ายังเป็นไงคะ สระอะและสะกดในแม่กง ก็เลยตรงกับคำว่าจังนะคะ มีคำเดียวที่สามารถเติมลงในช่องกอไก่ได้ หนึ่ง วรรณยุกต์นะคะ ดูวรรณยุกต์สิ ไม่มีวรรณยุกต์ สอง ดูสัมผัส สัมผัสกับคำในวรรคถัดมา คำสุดท้ายในวรรคถัดมา ใดสัมผัสกับใคร สีส้ม เพราะฉะนั้นในโจทย์ของเราสีม่วง ตัวที่เราต้องการก็ต้องสัมผัสกับคำว่ายังนะคะ ก็เลยตอบอันนี้จัง ง่ายเนาะ ต่อไปค่ะ มาดูขอไข่ ขอไข่ มันตรงกับคำว่าสองพี่คิดเองอ้า เราต้องการคำว่าเองอ้านะคะ มีสองพยางค์ พยางค์หลังต้องใช้ไม้โท พยางค์แรกอะไรก็ได้นะคะ พยางค์หลังใช้ไม้โท มันก็เลยมีตัวเลือกอยู่แค่คำว่าแล้วไซกับคำว่าแม่นแท้ ใช่ไหมล่ะนะคะ พอมาดูสัมผัสล่ะ คำว่าอ้า สัมผัสกับคำว่าล่า อืม เป็นสระอาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่องว่างที่เราต้องการ ก็ต้องสัมผัสกับคำว่าได้นะคะ คำว่าได้สระไอ ก็เลยตอบได้คำเดียวคือคำว่าแล้วไซนะคะ อ๋อ ก็เลยได้แบบนี้ค่ะ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คนบ่ดูหนังสือยังสอบได้ คนดูหัวแทบพังสอบตกก็มี เพราะฉะนั้นแล้วไซอย่าได้ดูมัน จบนะคะ หลังจากนี้ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานนะคะ เรื่องโคลงสี่สุภาพ มีจำนวน สี่ ข้อนะคะ สแกนจากภาพนี้ หรือว่าคลิกจากลิงก์ใน Google Classroom ก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย